โอเคนะครับผมเราก็มาเริ่มท่อน D กันนะครับผม ก็จะคล้ายๆเดิมกับท่อนที่เราเคยผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับท่อน A ท่อน B นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น ลาเลลาเลลาซอนมีเรโดนะครับ ต่อไปนะครับถึง3 6นะครับ เลลาโดเลโดเลมีลานะครับ ต่อไปครับผม ที ซอนลามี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 นะครับ ต่อไปครับเอาแค่3ตัวแรกนี้ก่อนนะครับ ลามีเรนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ท่อนต่อไปนะครับ แบ่งเป็นแค่นี้ก่อนก็ได้ครับโดเรมีนะครับโดนิ้ว3โดเร มีเอื้อมมานะครับโดเรมีนะครับเป็นมีต่ำนะครับ แล้วก็ตามด้วย ลาโดซอนลานะครับลานิ้ว3ก่อน ลาโดซอนลา นะครับผม ลองเล่นตรงนี้ต่อกันนะครับผม ลามีเรโดเรมีลาโดซอนลานะครับ แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับทีนี้เราลองเล่นใส่กับจังหวะดูนะครับ 1 2 3 2 3 2 3 4 2โอเคนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็ ลองมาจับคอร์ดกันนะครับผม คอร์ดแรกนะครับก็จะเป็น A minor นะครับมันต่อมาจากห้องก่อนหน้านั้นนะครับผมก็เลยไม่ได้เขียนให้นะครับผม A minor นะครับจับแบบนี้ A minor นะครับต่อไป C major กลับมา A minor นะครับ A minor 2ห้องนะครับแล้วก็ไป E minor แล้วก็มา A minor นะครับ แล้วก็มา D minor แล้วก็มา A minor นะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนคอร์ดตามจังหวะเพลงเลยนะครับ1 2 3 4ต่อไปเป็นคอร์ด C นะครับ กลับมา A minor เหมือนเดิม A minor 2ห้องนะครับอีกห้อง นะครับ E minor นะครับ A minor กลับมา D minor นะครับ แล้วก็จบที่ A minor โอเคนะครับผมทีนี้ลองเล่น2มือพร้อมกันนะครับท่อน D